ถือว่าเป็นข่าวช็อกไม่น้อยนะคะ กับกรณีการเสียชีวิตของน้องอลิส อลิสรา ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนนะคะ โดยคุณแม่ของน้องได้โพสต์สุดเศร้าเอาไว้ว่า วันนี้ก็มาถึงแล้วทำไมถึงจากคุณแม่ไปไวจังเลยลูก ทั้งนี้นะคะ พี่ที่เป็นเพื่อนสนิทของอลิสได้ บอกเอาไว้ว่า ภาวะสำลักสิ่งแปลกปลอมในทางเดินหายใจ เกิดจากอาหารข้าวเหนียวหมูปิ้งติดค้างอุดตันในระดับของกล่องเสียง หรือหลอดลมทำให้เกิดการอุดกั้นของทางเดินหายใจทำให้น้องอลิสนะหายใจไม่สะดวก และด้วยภาวะนี้ทำให้สมองขาดออกซิเจน เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะเจ้าหญิงนิทรา น้องนอนโรงพยาบาลติดเตียงมาถ้ารวมวันนี้แล้วก็จะครบ 3 เดือนพอดี และช่อง 3 นะคะ ได้มีการสัมภาษณ์แม่ของน้องอลิสนะคะ ซึ่งแม่บอกว่าน้องอลิสเนี่ยเป็นลูกคนกลางก่อนเสียชีวิตน้องทำงานหาเงินดูแลแม่มาตลอดทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อย ในวันนั้นน้องอลิสรู้สึกหิวมากๆ พี่ชายจึงได้ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ทาน แต่ด้วยความที่น้องคงจะหิวจนรีบทานทำให้เศษอาหารติดหลอดลมจนหายใจไม่ออก ครอบครัวจึงรีบนำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลพระราม 9 โดยแพทย์บอกว่าน้องขาดอากาศหายใจไปนานหลายนาทีทำให้ไม่ได้สติเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ในห้อง ICU 3 วัน ก่อนย้ายมาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก่อนจะเสียชีวิตลงในวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอลิสด้วยนะคะ